สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำขนมเทียนแก้วไส้ถั่วแบบไม่ง้อใบตองกันค่ะ ซึ่งเราจะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนแทนนะคะ วันนี้จะทำเป็น2สีค่ะ ก็คือสีเขียวจากใบเตย แล้วก็สีม่วงจากอัญชันค่ะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยนะคะ อันดับแรกเรามาทำไส้ถั่วกันก่อนนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกค่ะ นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆรอบจนกว่าน้ำจะใส จากนั้นก็แช่น้ำทิ้งไว้อย่างน้อย 4 ชั่วโมงค่ะ ครบ 4 ชั่วโมงกรองน้ำออกแล้วนำไปนึ่งให้สุกด้วยไฟแรง 30 นาทีค่ะ พอนึ่งจนสุกดีแล้วพักทิ้งไว้ให้อุ่นตัวลงสักนิดนะคะ จากนั้นก็นำไปบดให้ละเอียดค่ะ จะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้หรือว่าจะตำด้วยครกก็ได้ค่ะ ต่อไปก็เตรียมไปผัดไส้กันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมบดใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ผัดมาจนกระทั่งสุกหอมประมาณนี้ก็ใส่ถั่วเขียวบดลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้ว ทีนี้เรามาเตรียมปรุงรสกันค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นค่ะ พริกไทยป่นนะคะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ผัดมาจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายดี แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดผสมเข้ากันดีนะคะ สุดท้ายก็เติมเป็นต้นหอมซอยลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ชอบต้นหอมก็สามารถเปลี่ยนเป็นหอมแดงเจียวแทนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากพักทิ้งไว้ให้เย็นตัวลงแล้ว เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมกันค่ะ ชั่งให้ได้ลูกละประมาณ 10 กรัมนะคะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำตัวแป้งขนมกันนะคะ สีแรกก็จะเป็นสีเขียวจากใบเตยค่ะ จะใช้ใบเตย 10 ใบหั่นท่อนนะคะ พร้อมกับน้ำสะอาด 300 มิลค่ะ ปั่นให้ละเอียดรวมกัน แล้วก็นำมากรองให้ได้น้ำใบเตย 200 มิลค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปผสมกับแป้งนะคะ เทแป้งมันลงในชามผสมเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันพืช กะทิค่ะ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยๆเทน้ำใบเตยลงไปคนผสมทีละนิดค่ะ คนจนแป้งละลายดีแล้วพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราไปทำแป้งสีที่2ค่ะ ก็คือสีม่วงจากอัญชันนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป 300 มิล ตามด้วยดอกอัญชัน 10-15 ดอก ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าต้องการสีเข้มมากเข้มน้อย ถ้าไม่ต้องการให้เข้มมากก็ลดจำนวนดอกอัญชันลงได้ค่ะ พอต้มจนเดือดดีแล้วปิดแก๊สพักทิ้งไว้ให้อุ่นตัวลงนะคะ จากนั้นก็นำไปกรองให้ได้น้ำอัญชัน 200 มิลค่ะ จากนั้นก็นำมาผสมกับแป้งเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราไปเตรียมกวนแป้งกันค่ะ สีแรกจะเป็นสีเขียวจากน้ำใบเตยนะคะ คนอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น แล้วก็นำไปกรองใส่กระทะที่ใช้กวนเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการกวนนะคะ กวนมาจนกระทั่งส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนเล็กน้อยประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ยกลงมาคนต่อเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมมีความข้นหนืดค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมนำไปหยอดใส่พิมพ์กันค่ะ ก่อนหยอดเราจะทาพิมพ์ด้วยน้ำมันพืชบางๆก่อนเพื่อป้องกันแป้งติดค่ะ หยอดลงไปพิมพ์ละ1ช้อนก่อนนะคะ จากนั้นนำไส้ถั่วที่เราปั้นไว้ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ โปะตามด้วยแป้งขนมอีกครั้งจนเต็มพิมพ์นะคะ แป้งสีม่วงจากอัญชันวิธีกวนก็เหมือนกันเลยนะคะกับสีใบเตย เสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งด้วยไฟแรง 20 นาทีค่ะ ครบ 20 นาทีเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ หลังจากที่พักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ วิธีแกะก็ค่อยๆแซะตรงขอบพิมพ์เบาๆค่ะ ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราทาด้วยน้ำมันบางๆไว้ก่อนแล้วนะคะ แป้งไม่ติดพิมพ์เลยนะคะ แกะออกมาเป็นลวดลายสวยงามมากค่ะ สีดอกอัญชันสีจะเข้มไปนิดนึงนะคะ แนะนำว่าลดสีลงมานิดนึงจะสวยงามพอดีค่ะ ขนมเทียนแก้วไส้ถั่วของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ แป้งเขาจะนุ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้ขนาดทิ้งไว้1วันแล้วนะคะ แป้งเขายังนุ่มมากๆอยู่เลยค่ะ แป้งนุ่มหวานกำลังพอดีทานคู่กับไส้ถั่วซึ่งมีรสชาติหอมกลมกล่อมอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ หรือว่าจะทำเป็นของฝากในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ